สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางศาสนาโบราณคดีและศิลปะวัฒนธรรมของศรีลังกา
วันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติศรีลังกา ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติศาสตร์ของศรีลังกาในยุคต่างๆพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เซอร์วิลเลียมเฮนรี่เกรกอรีผู้สำเร็จราชการชาวอังกฤษก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เพื่อเก็บรักษาโบราณวัตถุล้ำค่าของศรีลังกาไม่ให้สูญหาย อาคารพิพิธภัณฑ์เป็นสถาปัตยกรรมแบบอิตาลี มีอาคารประกอบ ห้า หลัง แต่ละหลังมีห้องแสดงอารยธรรมของศรีลังกาในแต่ละยุค ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคอาณาจักรอนุราธปุระ ยุคอาณาจักรโปโลน นารุวะ และยุคอาณาจักรแคนดี ในห้องก่อนประวัติศาสตร์แสดงยุคทางธรณีวิทยา วัฒนธรรมยุคหิน ตั้งแต่หินเก่า หินกลาง หินใหม่ มีเครื่องมือหิน พิธีฝังศพ พืช สัตว์ รวมทั้งพืชกสิกรรมยุคแรก มีข้าวบาเล่ ข้าวโพด ในห้องยุคประวัติศาสตร์เริ่มแต่ยุคที่มีอนุราธปุระเป็นเมืองหลวง ตั้งแต่ก่อนคริสตศตวรรษที่ห้า จนถึงยุคที่ศรีลังกาถูกชาวตะวันตกรุกราน แต่ละห้องจะมีรายละเอียดเรื่องการเมืองการปกครอง ประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจการค้าขาย ความเชื่อ ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม รูปแบบทางสถาปัตยกรรม การชลประทานและหัตถกรรม และมีศิลปวัตถุของยุคนั้นจัดแสดง ต่อจากห้องที่แบ่งเป็นยุคสมัย มีห้องแสดงจารึกและรูปสลักหิน มีจารึกตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงสมัยที่เป็นอาณานิคม มีจารึกภาษาโปรตุเกส ดัตช์ อังกฤษ ชั้นบนมีห้องแสดงภาพจำลองจิตรกรรมฝาผนังทั่วศรีลังกา ภาพชาดก ภาพพระพุทธรูป ห้องแสดงภาพวาดภูมิสถานยุคศรีลังกาของแอนดรูนิโคล ห้องแสดงศิลปะสิ่งทอ ผ้าปัก ผ้าพิมพ์ เครื่องทอผ้า การถักลูกไม้ เครื่องแต่งกายของชาวศรีลังกา ห้องแสดงเครื่องปั้นดินเผา เครื่องกระเบื้อง ซึ่งมาจากจีน ญี่ปุ่น ตะวันตก และของศรีลังกาเอง ในห้องนี้แสดงเรื่องเงินตราของศรีลังกาด้วย จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงละครเนลุมโพคุนาทอดพระเนตรละครเรื่องพระอุบาลีเป็นละครประกอบสื่อผสมที่กระทรวงวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโคลัมโบและกระทรวงวัฒนธรรมและศิลปะของศรีลังกาจัดขึ้นในโอกาสฉลองครบรอบ สองร้อยหกสิบ ปีการสถาปนาพระพุทธศาสนานิกายสยามวงศ์ในศรีลังกาใช้นักแสดงจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ของไทยมีสามตอนตอนที่หนึ่งกล่าวถึงพระพุทธศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองในดินแดนสุวรรณภูมิสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาเกิดเหตุพระพุทธศาสนาในศรีลังกาเสื่อมลงเหลือเพียงสามเณรเพียงรูปเดียวกษัตริย์ศรีลังกาจึงมีพระราชสารขอพระภิกษุจากไทยไปฟื้นฟูพระศาสนากษัตริย์ไทยจึงโปรดให้พระอุบาลีเดินทางไปฟื้นฟูในศรีลังกาตามคำขอของพระเจ้ากิรติศรีราชสิงหะแห่งอาณาจักรแคนดี ตอนที่สองกล่าวถึงการเดินทางของพระอุบาลีจากกรุงศรีอยุธยามายังศรีลังกาและมีโอกาสได้เฝ้าพระเจ้ากิรติศรีราชสิงหะมีขบวนแห่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเฉลิมฉลองการมาถึงอย่างยิ่งใหญ่ ตอนที่สามกล่าวถึงการอุทิศตนในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในศรีลังกาของพระอุบาลีตราบจนมรณภาพที่ศรีลังกาแม้ว่าพระอุบาลีจะมรณภาพแล้วแต่คุณความดีของท่านยังคงปรากฏเห็นตราบจนทุกวันนี้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทำเนียบเอกอัครราชทูตณกรุงโคลัมโบพระราชทานพระราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณกรุงโคลัมโบถวายพระกระยาหารกลางวันในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาอย่างเป็นทางการและเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐมาลดีฟระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตอนบ่ายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปวัดทิปทุตตมารามตั้งอยู่ทางเหนือของกรุงโคลัมโบสร้างเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบแปด เป็นวัดเก่าแก่ที่สุดในกรุงโคลัมโบและเป็นศูนย์กลางในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในศรีลังกา วัดทิปทุตตมารามเป็นวัดที่มีความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์กับประเทศไทยเนื่องจากพระชินวรวงศ์หรือพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าปฤษฎางค์เคยเป็นเจ้าอาวาสระหว่างปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม และเป็นสังฆนายกแห่งนครโคลัมโบของนิกายรามันและอมรปุระก่อนจะทรงลาสิกขากลับประเทศไทยพระชินวรวงศ์มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการศึกษาแก่เยาวชนในศรีลังกาทรงจัดตั้งโรงเรียนสำหรับเด็กหญิงและเด็กชายได้แก่โรงเรียนคุณานันทวิทยาลัยและโรงเรียน Prince College พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนวัดนี้พร้อมด้วยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สอง พันสี่ร้อยแปดสิบสอง ครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลทรงปลูกต้นไม้มงคลคือต้นจันทร์ไว้เป็นที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงปลูกต้นมะขามป้อม หลังจากนั้นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินเยือนวัดแห่งนี้และทรงปลูกต้นจันทร์อีกต้นหนึ่งไว้คู่กันโอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปลูกต้นบุญนาคเป็นที่ระลึกด้วย ที่วัดทิพทุตมารามมีสิ่งก่อสร้างสำคัญได้แก่วิหารพระพุทธไสยาสน์หอประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและรัตนเจดีย์ที่พระชินวรวงศ์ทรงออกแบบและควบคุมการก่อสร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นศิลปะผสมผสานระหว่างอินเดียศรีลังกาและไทยส่วนยอดฉัตรรัตนเจดีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทาน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา
วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปโรงแรมเซ็นทราแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวทรงเป็นประธานเปิดประชุมวิชาการสุขภาพจิตนานาชาติครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และการประชุม World Congress of Asian Psychiatry ครั้งที่ สี่ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการและพระราชทานรางวัลสุขภาพจิตดีเด่น และรางวัลการดำเนินงานสุขภาพจิตดีเด่น แก่บุคคลและผู้แทนหน่วยงานที่ได้รับรางวัลพร้อมทั้งมีพระดำรัสเปิดการประชุมวิชาการสุขภาพจิตนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครั้งที่ สิบสอง และการประชุม World Congress of Asian Psychiatry ครั้งที่ สี่ ซึ่งกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทยและอัฟป้าจัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ ภายใต้หัวข้อเรื่องชาวเอเชียร่วมใจเพื่อสุขภาพจิตที่ดีกว่าเพื่อเป็นเวทีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และเทคโนโลยีที่ทันสมัยด้านสุขภาพจิตเพิ่มพูนทักษะที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติงานแก่บุคลากร วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตรเสด็จแทนพระองค์ไปพระอุโบสถวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารทรงบำเพ็ญพระกุศลในโอกาสครบ สองร้อย ปีวันประสูติ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สาปุสเทโว สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่ เก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงตำแหน่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง รวม หก พรรษาสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยสี่สิบสอง พระชนมายุ แปดสิบเจ็ด พรรษา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณได้รับการยกย่องเป็นสามเณรอัจฉริยะแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เพราะสอบเปรียญเก้าประโยคได้ขณะยังเป็นสามเณรรูปแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ ผลงานโดดเด่นคือแต่งหนังสือเทศที่ใช้อ่านในวันธรรมสวนะ ทรงนิพนธ์เรื่องปฐมสมโพธิย่อสามกันจบสำหรับถวายเทศในวันวิสาขบูชา และเรื่องจตุรงคสันนิบาตกับโอวาทปาติโมกข์สำหรับถวายในวันมาฆบูชา จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ